สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi นะฮะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi ตอนเดียวนะครับรถกระบะตอนเดียว มาอัปเกรดระบบไฟใหม่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูนะฮะ เป็นโปรเจคเตอร์ Super Lens นะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดให้ดูครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ Super Lens วงแหวน LED นะครับ พร้อมกับติด Daytime Running นะครับ นี่ฮะ Daytime Running นะฮะ สวยงามจริงครับ พร้อมกับเป็นไฟเลี้ยวในตัวฮะ นี่ครับ สวยงามจริงครับ ไฟสว่างขึ้น 5 เท่าเลยนะครับสำหรับตัวนี้ทดสอบแล้วนะครับด้วยเครื่องวัดมาตรฐานกรมการขนส่งนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นว่าทั้งสองข้างสวยงามจริงครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ช่างเปิดไฟเลี้ยวฝั่งนี้ครับ นี่ฮะ โอเคนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดใช้ Mitsubishi ตัวหัวเดี่ยวนะฮะหรือตอนเดียวแบบนี้นะครับ สนใจที่จะอัปเกรดระบบไฟให้เป็นโปรเจคเตอร์ Super Lens พร้อมกับ Daytime Running แบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ